เริ่มต้นภารกิจผู้บริหารประจำเดือนมีนาคม 2568 ด้วยภารกิจของนายแพทย์ ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานการพัฒนางานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมครั้งที่ 2 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายงานด้านสาธารณสุข โดยก่อน วาระการประชุมมีพิธีมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีข้าราชการที่ได้เลื่อนระดับในตำแหน่งที่สูงขึ้นจำนวน 5 ท่าน และพิธีมอบเกียรติบัตรผลงานวิชาการรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยแก่ นางสาวกุลนัดดา อภัยโส พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ล้อม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านแพง 4 มีนาคม 2568 สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนครพนม โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข จัดประชุมพัฒนาศักยภาพ ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน และ The Best นครพนมประจำปี 2568 โดยนายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมมอบใบรับรองผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้ประกอบการอาหารและผลิตภัณฑ์ รวม 8 ผลิตภัณฑ์ 6 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 น.สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนครพนม โดยกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรม Kick Off โครงการถวายการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ สามเณร แม่ชี และผู้นำทางศาสนาจังหวัดนครพนม โดยมีว่าที่ร้อยตรีเรือรุ่งไครบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานซึ่งกิจกรรมในโครงการนี้ ประกอบด้วย การตรวจคัดกรองสุขภาพ บริการทันตกรรม ประเมินสุขภาพจิต เอ็กซเรย์สุขภาพปอด นิทรรศการให้ความรู้ด้านอาหารตามหลักโภชนาการ และพิธีมอบใบประกาศนียบัตร พระคิลานุปัฏฐากหลักสูตร 140 ชั่วโมง จำนวน 5 รูป โดยพระครูกิติสุตานุยุต รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม 6 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมมอบหมายนายแพทย์ไอศวรรณรักชาติ นายแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมนำคณะผู้บริหาร พร้อมหัวหน้ากลุ่มงาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติราชการลงพื้นที่ติดตามการเตรียมความพร้อมรับตรวจราชการและนิเทศงานรอบที่ 1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ โรงพยาบาลเรณูนคร ทั้งนี้ภายหลังรับฟังการนำเสนอภาพรวมผลการดำเนินงานของคปส.อำเภอเรณูนคร นายแพทย์ไอศวรรณรักชาติ พร้อมคณะได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุง เตรียมความพร้อมรับการตรวจราชการและนิเทศงานต่อไป 7 มีนาคม 2568 นายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรกุลพงษ์เวช รักษาการนายแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ 2 เพื่อเตรียมความพร้อมรับการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติรอบที่ 1 ประจำปี 2568 จากคณะตรวจราชการและนิเทศงาน ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการนำเสนอประเด็นตัวชี้วัดสำคัญที่ใช้ในการตรวจราชการรวม 9 ตัวชี้วัดอาทิ โครงการที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมวงศานุวงศ์ นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ การเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติด การสร้างความตระหนักรู้ด้านสุขภาพ การสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน เป็นต้น 7 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหาร เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจง การดำเนินงานโครงการวิจัย การศึกษาประสิทธิผลของวัคซีน ป้องกันโรคไข้เลือดออก เดงกี จังหวัดนครพนม โดยมีดร.นายแพทย์เกรียงไกรประเสริฐ นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลนครพนม นักวิจัยหลักจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมและชี้แจงการดำเนินโครงการวิจัยผ่านระบบประชุมทางไกล รวมกับผู้รับผิดชอบภารกิจในพื้นที่ โรงพยาบาลชุมชน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทั้ง 12 อำเภอ 10 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหาร พร้อมนายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรกุลพงษ์เวช ดร.ศิริลักษณ์ใจช่วง และนายสมชายแสนลัง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมเยี่ยมชมกิจกรรมการคัดกรอง และเชิญอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการวิจัย โครงการการศึกษาประสิทธิผลของวัคซีน ป้องกันโรคไข้เลือดออก เดงกี ชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ 4 สายพันธุ์ ที่อนุญาตจำหน่ายด้วยรูปแบบ Nested Case Control ในความสัมพันธ์ระหว่างการได้รับวัคซีนกับการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกเดงกี ที่ต้องนอนโรงพยาบาลในกลุ่มเด็ก โดยมี ทาเคดะ Global Vaccine Business Unit ร่วมเยี่ยมชมกิจกรรมการดำเนินงานโครงการวิจัย มีนายแพทย์จักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์ หัวหน้าโครงการวิจัย ดร.นายแพทย์เกรียงไกรประเสริฐนักวิจัยหลักจังหวัดนครพนมนำเยี่ยมชม กิจกรรมณห้องประชุมเทพวรมุนีศูนย์ประชุมสาธารณสุขจังหวัดนครพนม 10 มีนาคม 2568 เวลา 13:30 น.ดร.ศิริลักษณ์ใจช่วงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมชี้แจงการพัฒนาศูนย์ประสานงานสุขภาพชาวต่างชาติ จังหวัดนครพนม โดยมีผู้รับผิดชอบภารกิจ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ในพื้นที่ทั้ง 12 อำเภอร่วมประชุมทางไกลผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้ได้มีการชี้แจงแนวทางการพัฒนาศูนย์ประสานงานสุขภาพชาวต่างชาติ และศูนย์บริการสุขภาพชาวต่างชาติสำหรับหน่วยบริการ สบต.พร้อมเกณฑ์การประเมินณห้องประชุมร่มเกล้าชั้น 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม 13 มีนาคม 2568 นายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรกุลพงษ์เวช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม ประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาสุขภาพจิตและสารเสพติดเขตสุขภาพที่ 8 พร้อมคณะร่วมประชุมคณะทำงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาสุขภาพจิตและสารเสพติดเขตสุขภาพที่ 8 ครั้งที่ 2 โดยมีแพทย์หญิงบุญสิริ จันทร์สิริมงคล สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 8 เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้นายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรกุลพงษ์เวช ได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติด การดำเนินงานตามตัวชี้วัดและข้อมูลสำคัญการขับเคลื่อนระบบการคัดกรอง และติดตามดูแลประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงในสังคม 17 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดนครพนมออกให้บริการแก่ประชาชน รวมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำเดือนมีนาคม 2568 โดยมีนายปรัชญา พูนเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานบูรณาการร่วมกันให้บริการตรวจรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ทันตกรรมแพทย์แผนไทย และตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ณองค์การบริหารส่วนตำบลเรนูใต้หมู่ที่ 5 บ้านบ่อสะอาด อำเภอเรนูจังหวัดนครพนม 18 มีนาคม 2568 นายแพทย์กิติเชษฐ์ ธีรกุลพงษ์เวช รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม นำคณะผู้บริหารพร้อมหัวหน้ากลุ่มงานและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติราชการลงพื้นที่รับคณะตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติรอบที่ 1 ปี 2568 เขตสุขภาพที่ 8 นำโดยแพทย์หญิงบุญสิริ จันทร์สิริมงคล สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 8 ในวาระตรวจราชการและนิเทศงานณพื้นที่จังหวัดนครพนม โดยเข้าตรวจเยี่ยมติดตามพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขคปส.อำเภอเรณูนคร ณ ห้องประชุมธารน้ำใจโรงพยาบาลเรณูนคร เวลา 12:29 นาทีแพทย์หญิงบุญสิริ จันทร์สิริมงคล พร้อมคณะตรวจเยี่ยมติดตามพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม ณ ห้องประชุมศรีโคตรบูรณ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม 19 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหารนำทีมคณะผู้บริหาร พร้อมหัวหน้ากลุ่มงาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติราชการลงพื้นที่ รับคณะตรวจราชการ และนิเทศงานกรณีปกติรอบที่ 1 เขตสุขภาพที่ 8 นำ โดยนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 แพทย์หญิงบุญสิริ จันทร์สิริมงคล สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 8 ในวาระตรวจราชการและนิเทศงานณพื้นที่จังหวัดนครพนม โดยเข้าตรวจเยี่ยมติดตามพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขคปส.อำเภอโพนสวรรค์และคปส.อำเภอศรีสงคราม พร้อมรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมร่มเย็นชั้น 4 อาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุ โรงพยาบาลศรีสงคราม เวลา 14 นาฬิกา นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 และคณะตรวจราชการและนิเทศงานรับฟังการนำเสนอผลงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม และโรงพยาบาลนครพนม พร้อมให้ข้อเสนอแนะแก่ผู้บริหารและผู้รับนิเทศ ตามประเด็นตรวจราชการและนิเทศงาน ทั้งนี้ในวันที่ 20 มีนาคม 2568 คณะตรวจราชการและนิเทศงาน ได้สรุปผลการตรวจราชการ พร้อมมอบนโยบายเพื่อขับเคลื่อนภารกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข ณ ห้องประชุมศรีโคตรตะบูน ชั้น 5 อาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลนครพนม 24 มีนาคม 2568 นายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมเข้ารับพระราชทาน รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ พระธาตุพนมกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ในพิธีพระราชทาน ปริญญาบัตร ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2566 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นผู้แทนพระองค์ณห้องประชุมอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนม นายแพทย์ปรีดาวรหารสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี 2536 อนุมัติแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวปี 2545 ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา มหาวิทยาลัยมหิดล ปี 2546 และวุฒิบัตรแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญสาขาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา แพทยสภาปี 2548 เริ่มปฏิบัติงานครั้งแรกในตำแหน่งแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ธาตุพนมเมื่อปี 2536 สูตินรีแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเมื่อปี 2548 จากนั้นได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเรณูนคร ในปี 2550 และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญ สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนครพนมปี 2558 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม นายแพทย์ปรีดาวรหารมีผลงานดีเด่น และได้รับรางวัลอย่างมากมายนับได้ว่าเป็นผู้มีคุณูปการอย่างยิ่งในการสร้างเสริมสุขภาพของชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยผลงานความสำเร็จในวิชาชีพ และคุณสมบัติ อันเป็นที่ประจักษ์และยอมรับในสังคมคือการบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์และแบบอย่างที่ดีแก่นักวิชาการ นักบริหาร ตลอดจนบุคคลทั่วไป ดังนั้นสภามหาวิทยาลัย นครพนม ในการประชุมครั้งที่ 10 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้รับพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนม สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป